House in Thailand anymore. Only Australian and Australian citizen is my citizenship. My แต่ก็เป็นคนไทยค่ะ but I'm Thai นะคะ เป็นคนไทยนี่แหละค่ะ แต่มันต้องเลือกนะคะ <laughs> มันเลือกหลายอย่างไม่ได้คนเราถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งต้องเลือกสิ่งที่ให้ประโยชน์สูงสุดของคุณในแต่ละขณะนั้นๆนะคะ อย่าอย่าหลายอย่างมันปวดหัวนะคะ อืม Yeah. But you know what? The YouTube is make the world smaller. You can travel around the world in second. Distance doesn't matter anymore because we here together around the world, I'm sure of. Mm. I like to eat Thai restaurant in Hong Kong. The food are delicious in this. Yeah, everywhere. ทุกที่ค่ะ อร่อย อืม ปลาหายไปหมดเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้เป็นผักแล้ว อืม อืม Yummy. อืม Yeah. อร่อยค่ะ นะคะ อร่อยมาก ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ คุณกี้ขออนุญาตเช็คนิดหนึ่งเพราะว่าบางคนเข้ามาวิกกี้อาจจะไม่ได้ ไม่ได้อ่านชื่อนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณรัชรัชยานะคะ ขอบคุณมากๆที่แวะมาพอดีวิกกี้เมื่อกี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะวิกกี้ขอบคุณมากที่นะคะ เข้ามาหาวิกกี้แล้วก็ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ พอดีทักทายเพื่อนต่างชาตินิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่ว่าวิกกี้ไม่รักคุณนะรักหมดค่ะ แต่วิกกี้พูดได้ทีละทีละเวอร์ชันนะเอาจริงก็หลายเวอร์ชันไม่ได้ <laughs> ได้ทีละเวอร์ชันเป็นของตัวเอง ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ใครมาวิกรักหมดถ้าสดชื่นนะคะ ก็ ต้องดูแลตัวเองให้เป็นด้วย อืม ขอบคุณค่ะ อืม วิกกี้หายแล้วค่ะ อืม หายตั้งแต่ หายตั้งแต่หมอบอกว่ากลับบ้านได้แล้วค่ะ <laughs> หายเลยค่ะ วิกกี้รีบหายเลย บอกหมอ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 ฉันเป็นยังไงบ้างฉันโอเคไหมหมอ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 บอกว่า you เหมือนโอเคไม่โอเค you รู้ดี แต่ว่าหมออนุญาตให้ you กลับบ้านได้ tomorrow <laughs> นี่ก็เลยดีใจค่ะ ดีใจ อ้าว คุณ Star No Parasite แปดสิบแปด ขยันประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตขอบคุณมากค่ะโอ้ยชอบมากสโลแกนของนางเนี่ยลุงคำลาก็หัวใจกัดก่อนนะคะ I love you ด้วยค่ะ คุณทองบัตก็ให้หัวใจบวกๆมาขอบคุณมากนะคะ Truly Happy Vicky ขอบคุณนะคะ Truly Happy Vicky สวัสดีค่ะ แม่ใบนะครับลุงคำลาสวัสดีครับนะคะ แม่ใบแล้วก็อืม I love you ทำอะไรอยู่แล้วอ่ะ ขอบคุณคุณชนิวยามบ่ายจากดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่อุ้ยคุณชนิน น่ารักจังเลย เดี๋ยวต้องร้องเพลงนะวิกกี้เป็น subscriber ที่ สิบสามของคุณนะคุณชนิน เดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยวิกกี้จะพาฟังเพลงนะ <laughs> เมื่อคืนนี้คุณหมอบอกว่าเอาเอาเอาที่นางสบายใจนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครมาแล้ววิกกี้ยังไม่อ่านชื่อคุณหรือว่ายังไม่อ่านคอมเมนต์วิกกี้ขอความกรุณาคอมเมนต์มาใหม่หน่อยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเอ่อคอมเมนต์มันติดอยู่นะคะ มันมันไม่ไหลวิกกี้ขอเคลียร์คอมเมนต์หน้าจอวิกกี้แป๊บหนึ่งนะนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าบางครั้งโทรศัพท์เรามันไม่ไหล